เสนสินรินทร์สเตชัน
สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีในช่วงยามค่ำคืนนี้นะครับ มาเจอมาเจอกันนะ วันนี้ก็
ถูกมองว่าฉัน
ไปฟังเพลง
เป็นคน
เพลงนี้นะครับก็คิดถึงบรรยากาศ บรรยากาศตั้งแต่แรกๆเลยนะ ก็เป็นเพลงที่ลุงพล ได้ขับร้องนะครับ
มอบแต่ความรักที่มี
ก่อนที่จะ เดินทางมา ถึงจุดจุดนี้นะครับก็สามปีเต็มนะ
แต่เรารู้ความ
ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับที่จะ ได้พิสูจน์นะในกระบวนการนะของศาลยุติธรรม แล้วก็ เหมือนอย่างที่ป้าแตนได้พูดนะครับก็คือสู้นะเพื่อ พิสูจน์สู้เพื่อครอบครัวนะหลังจากที่ ผู้คน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ด่าทอหรือประณาม ย้ำเหยียดที่ผ่านมา ทำให้ ครอบครัวเล็กๆเนี่ย ครอบครัวของลุงป้าเนี่ย แข็งแกร่งขึ้นมา ก็จากจุดนี้เองนะครับ ที่พี่น้อง เอฟ ซี พอตอของเราก็ได้ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะ ก็วันที่สี่ ห้า หกนะครับที่ทางลุงป้า นะจะไป ขึ้นศาลในรอบนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นรอบที่มีความสำคัญนะ ที่ลุงป้าก็จะขึ้นเบิกความนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะพี่น้อง เอฟ ซี พอตอทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็น ในการที่จะ เข้าไปชมคลิปวิดีโอเข้าไป สนับสนุนนะครับสินค้านะ ก็ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นช่วง ในเดือนที่ จะต้องมีการเดินทาง ไปศาลบ่อยแล้วก็ ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ก็น่าจะเป็นเดือนสุดท้ายนะครับก่อนที่จะมีการ ตัดสินในศาลชั้นต้นนะก็เหมือนอย่างที่ท่านทนาย ได้บอกก็คือหลังจากนับจากเดือนนี้ไปก็น่าจะ ทราบผลนะ ภายในสามเดือนนี้นะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็ได้ ไปดูคลิปของ ป้าแตนนะครับ คลิปคลิปหนึ่งนะฮะก็เป็นช่วงของการ ไลฟ์สดนะ มันก็เป็นเหตุการณ์ ที่น้องเชื่อนะครับว่าเหตุการณ์ที่ ช่วงท้ายๆแล้วเนี่ย ทำไมจะต้องมีเหตุการณ์แปลกๆไม่ว่าจะเป็น วันก่อนที่เป็นเรื่องของรถแปลกๆที่เข้ามาที่กกอกนะมีการวน วนไปวนมาที่กกอกที่หน้าบ้านลุงป้านะซึ่งเป็นหลักเดิมนั้นนะที่อยู่กกอกนะ อันนั้นก็หลายครั้งนะจนทาง แอดนาทีแล้วก็ทางช่างตั้มนะครับ ก็ได้ถ่ายแล้วก็มีการรายงานในกลุ่มนะครับว่าคันนี้ ได้เข้าไปแบบเมื่อลักษณะของการที่จะไป เก็บภาพคือถ่ายภาพนะจากในตัวรถด้วย แล้วก็บางท่านบอกว่าเอ๊ะ เหมือนลักษณะของการที่ว่าไปขาย ขายปุ๋ยหรือขายอะไรเนี่ย แต่กระนั้นไม่พอนะฮะยังมาที่ จำปาดงอีกนะ นะจนทำให้ทางป้าแตนก็ได้พูดเรื่องนี้ประเด็นนี้นะรวมทั้งลุงพลนะครับก็บอกว่ารถคันนี้เนี่ยเข้ามาที่ จำปาดงนะซึ่งในจังหวะที่เข้ามานั่นเองนะฮะเป็นจังหวะที่คนขับเนี่ยมองเอ่อ คนข้างในรถเนี่ยมองเข้ามาแล้วก็ ด้วยที่ว่าจำได้นะครับว่าเป็นเป็นรถใคร นะ ซึ่งก็จริงๆแล้วกระบวนการของ คดีความเขาอยู่ในศาลแล้วนะครับ การที่เข้ามาในลักษณะนี้นะครับก็ เป็นเรื่องที่แปลกนะ ซึ่งป้าแตนก็ได้พูดในรายละเอียดนะครับสำหรับในช่วงของการไลฟ์สดได้พูดคุยกับ พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็หลายท่านก็ก็บอกว่าเนี่ยในช่วงช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นช่วงที่ต้องมารวมตัวพี่น้อง เอฟ ซี พอตอก็คือเป็นการ รวมพลังนะเพื่อขวัญกำลังใจที่ เราอยู่ด้วยกันมานะเหมือนบางท่านที่บอกว่าวันที่ มืดมิดนะก็ยังมีแสงสว่างนำทางเสมอตราบใดที่ ยังมีพระอาทิตย์เนี่ยส่องแสงก็ขอให้อดทนนะครับ แล้วก็ฟ้าหลังฝนเนี่ยย่อมที่จะสดใสเสมอนะ จริงถ้า บางท่านที่เข้าไปดูในคลิปคลิปหนึ่งนะฮะที่มีภาพองค์ปู่นะแล้วก็มีเพลงลุงพลประกอบนะฮะหลายๆเพลงที่ทางแอดมินเนี่ยได้ นำเสนอก็สวยงามนะภาพองค์ปู่ในช่วงนี้นะครับหลังจากที่ ต้นไม้นะที่อยู่ นะครับรอบๆองค์ปู่นะหลังจากที่เจอฝนนะหน้านี้ก็เป็นหน้าฝนนะฮะฝนตกมาเนี่ยต้นไม้เขียว เขียวชอุ่มนะดูแล้วเนี่ย ก็สบายตาแล้วก็ภาพองค์ปู่ที่มีความสง่างามนะไม่ว่าจะเป็นในในฉากนะซึ่งก็ ก็เขียวกว่าวันที่บวงสรวงนะวันบวงสรวงก็ยัง ถือว่าเป็นในในช่วงของฝนยังไม่ลงเนาะตอนนี้ก็คือลงแล้วทำให้เขียวชอุ่มในทั่วบริเวณนะ ก็ขอให้สิ่งต่างๆนะครับก็ผ่านผ่านพ้นไปให้ได้ด้วยดีนะครับลุงป้าก็ชนะมารก็คือชนะคดีทุกคดีนะฮะก็องค์ปู่ปาริจิตท่านได้คุ้มครองเหมือนที่ทางป้าแตนบอกว่าเชื่อ เชื่อใน องค์ปู่นะครับเชื่อในองค์ปู่ปาริจิตนะครับเพราะว่าเป็น เป็นที่ยึดเหนี่ยวนะครับนอกจากลุงป้าแล้วเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านเราจะเห็นว่าหลังจากที่ พิธีงานบวงสรวงเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็พลังขององค์ปู่นะตอนที่อยู่ที่เดิมนะครับก็ยังไม่มีพิธีการบวงสรวงหลังจากที่ได้เคลื่อนย้ายสรีระสังขารของท่านนะครับสรีระของท่านมาสู่ จำปาดงนะแล้วก็มีพิธีนะครับก็ถือว่าพลัง ด้วยพลังศรัทธาก็ก่อเกิดก็คือพลังที่เรา ไม่สามารถมองเห็นนะก็คือความเชื่อความศรัทธาหรือว่าในหลาย พื้นที่นะครับที่เคารพ ศรัทธาสิ่งเหล่านี้เองนะครับนอกจากที่จะ ช่วย ในเรื่องของจิตใจเรานะครับในการต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆก็คือพลังใจที่เกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นเป็นความเชื่อความศรัทธาที่มีตั้งแต่ โบราณแล้วนะครับโบราณนกาลนะความเชื่อความศรัทธาเนี่ยแต่ละคนก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับใครให้เชื่อได้นะคนเชื่อเขาก็มีความเชื่อสำหรับคนไม่เชื่อนะครับเขาก็มองเป็นแค่ปูนปั้นก็ประมาณนั้นแต่เรามองว่านะครับความเชื่อความศรัทธานั้นก็คือขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเพราะนั้นสิ่งที่คนเขามีความเชื่อนะครับบางทีบางอย่างเนี่ยสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับส่วนหนึ่งที่ เขาได้ประจักษ์นะประจักษ์ด้วยตัวเองนะอย่างเช่นทำไมถึงมี การพิธีการรำพิธีการแก้บนนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เขาเนี่ยได้ประสบเจอนะสิ่งที่เขาขอมานะบางอย่างเนี่ยเหมือนลักษณะของการแก้บนต่างๆบางคนเนี่ยถึงว่า เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ พอถึงเวลาที่มาแก้บนอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือความเชื่อนะครับบางอย่างมันก็มองไม่เห็นก็ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะฮะไม่ได้บอกว่าจะต้องไป เชื่อแบบที่งมงายแต่ถ้าคนเราถ้ามามีความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาเฉพาะบุคคลเขาเชื่อแล้วเขาสบายใจของเขาก็เป็นเรื่องของเขานะฮะแต่คนที่จะเอาไป บูลลี่หรือไปด้อยค่าหรือมา ด่าทอต่างๆนะครับก็เป็นการลบหลู่ความเชื่อของบุคคลอื่นนะ นะแต่ท้ายสุดเราก็จะเห็นว่าสิ่งต่างๆนะองค์ปู่นะเหมือนลักษณะที่ หลายคนบอกก็คือองค์ปู่เนี่ยจัดสรรหรือองค์ปู่ที่ใช้ หางฟาดแล้วก็มองเห็นกันอยู่นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาที่ผ่านมานั่นคืออะไรนะ คนที่ไม่ดีคนที่ ไม่ เขาเรียกอะไรครับไม่ เหมือนลักษณะ ไม่จริงใจนะดูถูกความเชื่อของคนอื่นเนี่ยเป็นยังไงฮะ เนี่ยสิ่งที่ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ท่านได้ฟังคลิปคลิปหนึ่งนะครับถือว่าเป็นคลิปที่ ป้าแตนได้ มีช่วงของการไลฟ์สดนะเป็นช่วงหนึ่งที่ป้าแตนคุยถึงเรื่องของช่างนะตอนนี้ก็ช่างก็เตรียมที่จะมาทำเกี่ยวกับ บันไดนาคหรือนาคบริวารนะก็ถือว่าองค์ปู่ก็จะมี บันไดนาคนะครับเวลาเราขึ้นไป สักการะนะก็สามารถขึ้นตามบันไดได้นะบันไดตามวันเกิดนะครับก็จะมี ในแต่ละวันนะตามใครเกิดวันไหนนะแล้วก็ตามความเชื่อนะความศรัทธานะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะก็คือเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเราจะเห็นว่าก่อนขึ้นศาลนะเหตุการณ์ต่างๆแปลกๆนะเรื่องรถแปลกๆที่เข้ามาตอนนี้เป็นยังไงฮะป้าแตนก็ก็บอกว่าได้ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะครับ ในเรื่องนี้รายละเอียดนะป้าก็คุย คุยคุยให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ได้ทราบนะฮะแล้วก็คงจะ ได้รายละเอียดตรงนี้นะครับซึ่ง หลังจากเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ท้ายสุดนะครับวัน วันที่สามนะณวันพรุ่งนี้น่าจะมีการเดินทางไป ที่มุกดาหารนะครับน่าจะมีการเตรียมความพร้อมแล้วนะครับแล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์ส่วนหนึ่งก็ไปกับลุงป้าและส่วนหนึ่งอาจจะ เฝ้านะครับที่จำปาดงที่ลานองค์ปู่นะในจุดจุดนี้ก็ ก็แบ่งหน้าที่กันไปนะครับส่วนพี่น้องก็เข้าไปชมไม่ว่าจะชมทาง ลานองค์ปู่หรือชมทางที่บริเวณหน้าศาลก็พี่น้องยูทูบเบอร์ก็ก็อยู่ทุกพื้นที่นะครับเราพี่น้อง เอฟ ซี เข้าชมก็สามารถ กระโดดไปกระโดดมานะก็คือ ไปอย่างรวดเร็วฮะไม่มีจำกัดนะแล้วก็เป็นกำลังใจถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ให้กำลังใจกับพี่น้องยูทูบเบอร์ของเราไม่ว่าจะเป็นข้างในหรืออยู่ข้างนอกที่บริเวณรอบนอกที่ส่งกำลังใจให้กับทางลุงป้านั่นเองนะครับ ซึ่งเชื่อว่าปู่ปาริจิตนะครับท่านได้คุ้มครอง พวกเรามาแล้วก็ถือว่าปู่องค์ท่านเนี่ยเป็นศูนย์รวม จิตใจของผู้คนหล่อหลอมเข้าด้วยกันกับพลังพี่น้อง เอฟ ซี พอตอที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปฟังคลิปของป้าแตนขอบคุณทุกท่านนะอย่าลืมไป อุดหนุนนะผลิตภัณฑ์ของลุงป้านะครับในช่วงเดือนเดือนนี้ก็คือเป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายนะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางอะไรต่างๆนะครับตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ต้องบอกให้
ช่างมาวันไหนคะช่างพญานาคน่าจะมาแต่เขาโทรมาแจ้งเขาบอกว่าล่าสุดที่เขาจะไม่สบายเขาก็เลยเอ่อ เขาไม่สบายก็เลยบอกว่าป้าขอหยุดสักขอ
อ้าวเหรอ
สักสองสามวันดูอาการก่อน
มีค่ากูอุตส่าห์กินน้องเขาทีหนึ่งเพื่อจะติ
ถ้าสามวันเขาไม่มาแสดงว่าเขาอาการเขาไม่สบายมากนะ
กินจะเต็มหลอดเลย เลยดีอ่ะ
เป็นไข้แล้วก็ต้องตรวจดูว่าโควิดไหมอะไรไหมใช่ไหมกว่าเขาจะมาตรงนี้นะคะ
ไอ้ตัวสีเทาอ่ะ
อืมใช่ค่ะ อ๋อไม่เล่านิทานไม่เล่าพูดถึงเฉยๆ
มิวมิวเดี๋ยวมานี่มานี่เดี๋ยวกูปลุกท่าให้มึงมานี่
ไม่ได้ว่าดอกพี่น้องเอ้ยนะคะ
มานี่มานี่ มานี่มานี่
วันนี้ก็พูดอะไรที่มันรู้สึกดีๆบางคนก็โชคดีบ้างนะคะบางคนก็โชคดีใช่ไหม
มานี่เลย ใครเนี่ยโอ้
อ่า
ย น่ารำคาญ ไม่สอน
วันวันที่หนึ่งเป็นวันที่โชคดีกับวันที่ ห่อเหี่ยว
ไม่เห็น
<laughs> อ่ามีสองอย่างนะคะทุกคนวันที่มีความสุขกับวันที่
หยุดสักทีไหมน้อง
โอ้ ยนะเหนื่อยๆมีสองวันสองอย่างนะวันที่หนึ่งเนี่ยก็ไหมเงินเดือนก็ออกด้วยนะวันที่หนึ่งบางคนบางคนก็จะสองต่อเงินเดือนออกด้วยนะคะแล้วก็โชคดีด้วยนะสองต่อ
กินมากเลย นะ
รถที่เข้ามารู้จักไหมคะอ๋อมารู้จักค่ะแต่จำหน้าได้เพราะว่าตอนตอนเข้าไปเนี่ย
ฆ่าทำไมกูไอ้
ตอนขาที่เขาขี่เข้ามาเนี่ยเขาหันมามองหน้าเรานะผู้ชายคนนั้นนะอ่ารถมันก็ช้าแล้วทีเนี้ย อ่ามันก็รถมันหันหน้าไปทางทิศตะวันออกใช่ไหมแสงพระอาทิตย์แสงอาทิตย์เข้ามาสาดเนี่ยนะกระจกถึงจะถึงจะมืดแต่ก็มองเห็น มองชัดว่าเป็นหน้า
เดี๋ยวปล่อยน้องน้องปล่อยน้องหากูเลยปล่อยน้องหากูเลย
ผู้ชายใส่แว่นตานะคะใส่แว่นตา ใส่แว่นตานะมองมาที่เราด้วยนะ
ไม่ทันปล่อยน้องหากูเลย
มองมาที่เราชัดเจนเลยสายตาเพราะฉะนั้น พอดีป้าก็ จังหวะที่ป้ามองไปพอดีเลยก็เห็น
ไม่กลัวตียัง
เพราะฉะนั้นจำหน้าได้ด้วย หน้าเล็กๆตาน้อยๆรถแว่น ก็ มีทั้งที่กกอกแล้วก็ที่จำปาดงค่ะคลิปรถคันนี้นะ แล้วก็ตัวบุคคลด้วย แต่ว่าคนขับเราไม่เห็นนะเราไม่เห็นเพราะตอนเขากลับมาเนี่ยมันกระจกมืด
โอ้ยจำเสียเลย ไปเลยนะ
มันกระจกมืด ตั้งใจมาโดยตรงเลยนะเจมส์เบียร์ ใช่จ้ะนะสังเกตดูก็คือที่กกอกก็วิ่งหน้าบ้านอยู่หลายรอบแล้วก็มาจำปาดงอีก
โอ้ยที หลายรอบเลย โอ้โห
ก็ถือว่าตั้งใจมา
จริงเหรอวะ
แจ้งผู้ใหญ่บ้านไว้ก็ดีค่ะสันอ๋อก็เลยบรรเลง ลงบันทึกประจำวันไว้ นะ รถแปลกๆเพราะมันแปลกเพราะอยู่กกอกก็เว้นหลายรอบไงแล้วก็มาจำปาดงก็ยังเข้ามาอีกก็แสดงว่าไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
เนี่ย อืมนี่มันนี่มัน
เขาคงจะมันมันใกล้ไงมันใกล้เขาคงจะอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นกิจกรรมนะเป็นกิจกรรมที่อาจจะทำให้เราแบบ อุ้ยอย่างง้นกังวลอย่างง้นกังวลอย่างนี้นะคะ มันก็มีมันก็มีหมดนะมันมีหมด มีหลายรูปแบบ
โอ้ยตายคู่เลยนี่
ใช่ไหม
ไปสปอนเลย
ถ่ายคลิปไว้ไหมคะถ่ายสิคะ นะ
สปอนเลย
ป้าเป็นคนถ่ายเองด้วยนะไม่ใช่ใครถ่าย
ฆ่าน้องไว้
ป้าเป็นคนถ่ายเองแล้วก็
ตายแล้ว
มีกล้องติดไว้ก่อนอยู่แล้วนะคะก่อนที่ป้าจะติดเพิ่มนะ ก็มีกล้องติดอยู่ สองตัวท้ายท้ายอ่าสองตัวตรง เอ่อตรงนี้กับตรงนี้เออนะแต่ก็ติดเพิ่มที่ว่ายี่สิบเอ็ดตัวคือต้องติดคือติดเพิ่มนะคะติดเพิ่มให้มันทั่ว อ่าทั่วบริเวณ
ไข่เลี้ยง
อืมก็จะติดเป็นอะไรเขาเรียกว่าโดมไหมนะเป็นโดมก็ได้นะแต่ว่าคือมีจุดเดียวแต่มันส่องเห็นได้หมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันคงจะไกลไปเพราะว่ามันก็จะมีเขาเรียกว่ามีกฎหมายมีขอบเขตว่ากล้องวงจรปิดคุณจะไป คุณอยู่ในที่ของตัวเองใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ศึกษาอยู่
ได้เลย
ก็เอาประมาณนี้
โอ้ย
ที่กกอกก็เก็บภาพได้เหมือนกันเก็บภาพได้เหมือนกันนะคะก็
ดีนะไม่ตาย
ไม่งั้นก็ไม่จำทะเบียนได้หรอกเนาะ
ตาย
ที่กกอกนี่ทะเบียนชัดนะก็เลยก็เลยส่งในไลน์มาแล้วก็บอกว่าเอาทะเบียนนี้นะเพราะป้าเห็นป้าก็เลยจำได้
อืม ก็แดงมันแบบมันไม่เป็นไฟเตอร์เลยกู
ก็เลยอ่ะโอเคเข้าไปดูในไลน์อ้อทะเบียนเดียวกัน แบบเดียวกันรถคันเดียวกันแต่ไม่รู้ถ้ามารอบหน้าจะเปลี่ยนคันก็ได้นะแต่ว่าไม่รู้จะเปลี่ยนคนหรือเปล่า
กู กูจะฆ่าไอ้ซีมึง
หรือว่าเป็นผู้ชายสองคน
ไม่ฆ่าทีมเลยเนี่ย
อ๋อถ่ายไว้แต่ไม่ได้ลงภาพ
ไม่ได้ของไม่ตามหรือว่าเขาไม่
ลงแค่ภาพหน้าปกนะคะในคลิปป้าก็ส่งให้ทนายดู
ตามกูจะฆ่ามึง
ส่งให้ทนายดูแล้วก็
ปล่อยกูหลายรอบแล้วเขาไม่คิดจะหยุด
เก็บไว้ เขาเรียกว่ารถตัวนี้เราก็ไปสืบหาต้นตอ
ใช่ กูจะไม่หยุด
เราก็รู้ว่าเป็นซอเสือ
กูบอกมึงฟาร์มต่อเกมไง
แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน
ก่อกวนมัน
อะไรจะเกิดมันก็เกิดนะเนาะอย่าไปคิดอะไรมากค่ะ สู้วันพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน นะคนที่เขาเรียกว่าอะไรคนที่ไม่ปรารถนาดีเนี่ย
รอแม่ รอให้กูวิ่งไปที
สักวันก็มักจะแพ้ภัยตัวเอง ป้าคิดอย่างนั้นนะ เขาจะมาลักษณะไหนแบบไหนก็ตามแหละแต่ว่าป้าเชื่อว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยมันยุติธรรมกับ
อืมใครเนี่ย
หลายๆคนอยู่นะ นะถ้ามาดีก็ก็ดีไปถ้ามาไม่ดีก็สุดท้ายบางครั้งอ่ะมันก็อาจจะ กลับไปหาเขานั่นแหละ
ใครเนี่ยไอโลเนี่ยเอฟซีมึงเป็นเนี่ย
เพราะว่า
ทำไมทุกคนต้องก่อกวน
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าใครเชื่อในปู่ปริจิตเหมือนป้าไหมแต่ป้าเชื่อของป้า
ทำไม
ป้าเชื่อของป้า
กูไม่เข้าใจจริงๆเลยก่อกวนทุกครั้ง
ว่าปู่ปริจิต คุ้มครองลุงกับป้ามา ตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้ ตอนนี้กี่ทุ่มกี่ยามมาเนี่ย ใช่ค่ะ อ๋อสี่ทุ่มแล้ว หนีมาอยู่ตั้งไกลก็ตามมาสันว่า เออเราก็ว่าอยู่นะ <laughs> ว่าจะตามมาทำไมสงสัยตามมาไหว้ปู่แต่เขาตรงถึงตรงองค์ปู่อ่า ตอนเขาตอนเขาจะกลับไปเนี่ยเขาขี่ช้ามากนะ อ่าเพราะพี่ชัยพี่ชัยนั่งอยู่ตรงส่วนน่ะส่วนหางองค์ปู่โทรศัพท์อยู่แต่ป้ามองถ่ายคลิปมองไปอยู่ตลอดแล้วก็ซูม เห็นภาพเพราะว่ากล้องป้าเนี่ยซูมได้เยอะซูมได้เยอะซูมได้ระยะไกลด้วย นะ เขาก็ชะลอมันจะจอดเลยนะตรงหางองค์ปู่อ่ะ อืม แล้วก็ก็พอถึงถนนใหญ่เขาค่อยเบิ้ลแบบปรนไปเลย
อืม เออ
ใครอยากเห็นปู่ใช่ค่ะป้าก็เลยบอกกับปู่จะวันนี้ขอพรปู่แล้วก็ อธิษฐานกับปู่เลยนะถ้าใครมาดีก็
อืมกูเห็นมึงอ่ะมึงดูด้วย
ก็ให้ปู่ก็ดูแลดูแลรักษาคุ้มครองเขาแต่ถ้าใครมาไม่ดีก็ขอให้หางปู่นี่ฟาดไปไกลๆเลยนะ <laughs> อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคนนะ แต่ว่าอย่าลบหลู่แล้วกันนะคนที่คิดไม่ดีกับเราเนาะ ก็ออกไปหลายคนอยู่ ก็ นะหนึ่งชั่วโมงแล้ว
โอ้
สำหรับรายนี้ก็สัพเพเหระนะคะนะก็คุยกันก่อนออกเดินทางเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะจัดกระเป๋ารอ
นี่มาสองหนึ่งดูแล้วเนี่ย
นะ หาเป็ดมาขอส่วนบุญนะมีมาด้วยเหรอ
สองหนึ่งกูเลย
ชิลล่อนเหรอก็ยังมาอยู่บอกมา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  มากำลังขั้นแขวอยู่วะ
นะ
ฮะ ก็ก่อนเดินทางแล้วก็พูดคุยกัน
โอ้ดำอืด
นะคะอ่า
แต่กูก็ไม่ได้ยอมแพ้นะกูก็สู้เรื่อยๆแล้ววันไหนสู้นะ
ประมาณหนึ่งนะคะก่อนเดินทาง เห็นปู่ฟาดค่ะประธานว่า
ลุงไม่ได้เก่งเก่งลุงเลย
นะ ฟาดเงียบๆ
ไม่น่ากูหยุดไหวเลย
วันนี้วันโกนจะป้าใช่ค่ะลุงบอกว่าพรุ่งนี้วันพระใช่ไหมลุงว่าเดี๋ยวสวดมนต์พรุ่งนี้พอดีเลยประจวบเหมาะนะคะประจวบเหมาะว่า
ไปไปไหน
วันพระก่อนที่จะเดินทางไปศาลพอดีเลยลุงก็จะสวดมนต์พรุ่งนี้นะคะก็
อ้าว
เอฟ ซี ท่านไหนอยากสวดมนต์พร้อมกับลุงก็เดี๋ยวคงจะมีไลฟ์สดกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สวดมนต์กันค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ค่ะทุกคนนะคะสำหรับฝันดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยความสุขความสุขความสุขร่ำรวยมิตรสหายที่ดีมิตรแท้นะคะ ร่ำรวยสุขภาพที่ดีและแข็งแรง สวัสดีขอบคุณมากนะคะทุกคนหลับฝันดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะไลฟ์ต่อๆไปนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะจ๊ะ
เสนสินรินทร์สเตชั่น